สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย PG Auto 89เนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องงั้นมาเล่นเกมอันจินนี่นะครับผมนะก็ทุน 8,000 เนาะครับเนาะมาล่าโบนัส bet 250แล้วกันนะครับผมนะ แล้วก็ 1,000 รอบยาวๆตึ๊ดๆๆๆไปครับผม เอาอันดับแรกก็สวัสดียามแลงนะครับเนาะ ก็เกมจินนี่นะครับผมนะก็บ่ได้มาย้ำโดนแล้วนะครับก็มื้อนี้ก็มาย้ำแน่เนาะครับเนาะ โอ้โหโอ้โห <laughs> ทุน 8,000 ของค่อยนะครับผมนะ ดูดเอาดูดเอาเลยเนาะครับเนาะขาวเดียวนะครับพี่น้องเอ้ยหายไปเครื่องทางแล้วครับผมทุนข่อย แต่กระบวนเนี่ยคือกันเนาะครับเนาะเพียมันฟุกแตกบ้างไงมากนะครับเอาสวย นี่มาอีก 3,400 พี่น้อง พอได้ตัวลมหายใจนะครับผมนะ <coughs> โอ้ย บ่ค่อยสบายครับพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เนาะครับเนาะ ขี้มูกตันดังนะครับผมนะขี้มูกย่อย <laughs> โอ้ยจะเบิดแล้วครับพี่น้องเอาแล้วเฮ้ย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 ด้วยอภินิหารของหลวงปู่โดเรมอนโอ้ยมาแล้วครับพี่น้องเอ้ยอุ้ยเหลือ840สุดท้ายเข้าโบนัสพร้อมนะครับผมนะ เอาไหนดีวะมาเลือกไปที่หาสปินดีกว่านะครับพี่น้องเอ้ย ตัวคูณทวีคูณนะครับผมนะมา วัดใจกันนะครับผมเพียมันเข่าบ้างยังไงนะครับผมนะ ว่าวไปว่าเป็นอย่างครับผมคูณเพิ่มขึ้นมาเป็นคูณ10แล้วนะครับจังหวะนี้ก็ว่าวอีกครับผม คูณ15ว่ายังไง เฮ้ย เอาแล้วไงคูณ20แล้วขอบ้างยังไงเนี่ยสปินสุดท้ายคูณ25แตกบ้างเดียวไปเลยจังหวะนี้โอ้เมียมันเอ้ยแตก500โอ้ความหวังของหมู่บ้านของข่อย ไปข้อล้อเลยโอ้ มาร้อยสุดท้ายครับผม เอาฟีเจอร์ออกร้อยสุดท้ายฟีเจอร์ออกเอาแล้วอภินิหารของหลวงปู่โดเรมอนของค่อยเฮ้ยบางเรื่องก็เต็มเกียรติครับผม เอา big win ไปหนึ่งเทนะครับผมนะ เฮ้ยรอดเสยมา อัด bet ใหม่นะครับผมนะ พอมีทุนต่อลมหายใจกับ250เหมือนเดิม แล้วก็ 1,000 รอบยิงยาวไปครับผม มา เฮ้ยเหลือเชื่อครับเหลือ140สุดท้ายขึ้นมาเสยนะครับผมนะ แต่อย่าเฝ้าดีใจเอาสวยเอาละมา แต่อย่าเฝ้าดีใจนะครับผมนะ มาเอาหาสปินคือเก่านี่แหละวัดใจกันไปรวดนะครับผมมายังบ่เข็ดนะครับกับ500ว่าหันนี่ <laughs> อารมณ์หัวเสียเลยนะครับ เอาอย่าบอกเด้นะ เอาดีๆทิศเอาดีๆเอ้ยบางทีคูณ10ก็ไปครับผม1,500ครับผม สวย <coughs> เฮ้ยเอาได้อีกหนึ่งสปินเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับพี่น้องพอมีรุ่นครับผม ขอบังใหญ่ๆเนี่ยขอบังใหญ่ๆเนี่ยขอบังใหญ่ๆเนี่ยบังนี่600คูณ20ก็ไปก็เออเกียกับผม บังนี่เท่าใดหึ อเมริกาไปหนึ่งเทนะครับเหลือเชื่อเกิน <laughs> เหลือร้อยสุดท้ายพี่น้องเอ้ย คูณ25ขอเนี้ยขอเนี้ย คูณ30คูณ30ขอใส่จักบาทเนี้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาโอเคครับผมก็ถือว่าแตกมา13,000นาะครับเนาะเอาพอตั้งตัวได้ครับพี่น้อง ไปต่อครับผม จาก140ขึ้นมา15,000นะครับผมนะเหลือเชื่อเกินนะครับ <laughs> บอกแล้ว พกหลวงปู่โดเรมอนไว้นะครับบ่มีผิดหวังนะครับเนาะ เฮ้ยฟีเจอร์แตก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 โอ้ บอกแล้วนะครับเป็นด้วยอภินิหารของหลวงปู่โดเรมอนนะครับบ่แม่นอภินิหารของจินนี่นะครับผมนะ <laughs> เฮ้ย แต่อย่าเฝ้าดีใจนะครับ แต่เอ้ยแต่อย่าเฝ้าดีใจสวยบางนี่มา3,000ครับพี่น้อง เอาเอาดูดไปเอ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไง <laughs> ไปเบิดแล้วกำไรข่อย ถ้าบ่เซาตอนนี้จะเสียใจบ่ดิ ถ้าบ่เลิกตอนนี้จะเสียใจบ่นี่เอ้ยได้อยู่ครับพี่น้องเอ้ยมาอีก1,300ครับผม ไว้ เอาแล้วไงเอาแล้วเอ้ยเต็มเขียครับผมโบนัสมาอีกรอบครับพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งดูมาจากบาทดูเอาวัดใจเหมียเดิมหาสปินครับผม มา มักเล่นอีหลีเด่นตัวคูณทวีเนี่ยครับผม ถ้าถือบังยังไงมานี่ก็สะดุ้งคือเกินนะครับผมนะ เนี่ยบังสกิดจังเสียครับพี่น้องเอ้ย เพียมาถือบังเต็มหน้าขึ้นมานะครับผมนะ คูณ15รออยู่แล้วนะครับจังหวะนี้ว่ายังไงโอ้ย240คูณ15ก็ได้อยู่ครับพี่น้องเอ้ย 3,600เอาคูณ20รออยู่แล้วนะครับ บังสุดท้ายคูณ25รออยู่แล้วนะครับจะได้ใช้ไม่เอ่ยจังหวะนี้วายมาเอา240คูณ25ก็ เออแกครับผม บิ๊กวีนไปหนึ่งเทเนาะครับเนาะไว้ เอาถือว่าแตกหมื่นมาอยู่นะครับผมนะ ถือว่าแตกหน่อยนะครับผมพี่น้องเอ้ย ไปต่อจังหน่อยครับผม ตอนนี้ก็เอาบางนี่เอ็มเกียกับผมเรียบร้อยพี่น้องบางนี่เท่าไหร่คือ 9,300 หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะพอเสาเลยครับผมเลิกเลย เอาโอเคครับผมก็ทุน8,000เนาะครับเนาะก็แตกมา28,000ก็เอาละนะครับผมนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเขาไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่านะครับพี่น้องเนาะแตกแล้วก็ไปเอาข้ามุย